ขอประชาสัมพันธ์งานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติและล้างป่าช้า ของมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งจังหวัดอุดรธานี ชื่อเต็กเซียงตัว ประรำพิธีอยู่ที่ตอก ขาวสะอาดถนนโพสี เป็นการล้างป่าช้าครั้งที่2ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยวันที่1เมษายน จะเป็นพิธีการ เปิดป้าย อัญเชิญกระถางธูป ทอง องค์ไตฮงโจซือตลอดจนเทพเจ้า อื่นๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าจะมีการล้างป่าช้า ในวันที่5เมษายน 2559 เป็นพิธีเปิดป่าช้า ที่สุสาน ปากดง ของมูลนิธิ ส่งเสริมธรรมแห่งจังหวัดอุดรธานี ในวันที่ 29 เมษายน จะเป็นพิธี ปิดป่าช้า ในวันที่ 3 พฤษภาคม จะมีพิธีล้างอัฐิของศพไร้ญาติทั้งหมดที่ดำเนินการ ขุดมา และ ในวันที่ 4-6 พฤษภาคม จะเป็นพิธี กงเต็ก และพิธี ข้ามสะพานโอคะสงสารเพื่อให้ วิญญาณของศพไร้ญาติไปสู่ดินแดนสุขาวดี ในวันที่ 7 พฤษภาคม จะนำอัฐิทั้งหมด ขึ้น เรียงที่เจดีย์ หกเหลี่ยม และแปดเหลี่ยมเพื่อทำการเคารพศพ และ สุดท้ายก็คือพิธี มหาประชุมเพลิง อัฐิของศพไร้ญาติที่ดำเนินการขุดมาทั้งหมด ในวันที่ 10 พฤษภาคม หลังจาก พิธีมหาประชุมเพลิงแล้ว ก็จะนำอัฐิธาตุของศพไร้ญาติทั้งหมด ไปบรรจุไว้ที่สุสานบรรพชน หรือบ่วงหญิงกงหมอ เพื่อประกอบพิธีเซ่นไหว้ ในเทศกาลเชงเม้งของมูลนิธิตลอดไป อานิสงส์ แห่งการเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลคณานัก จักมากหลายการทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความหมายได้ปัญญา ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังช่วย ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ ร่วมประชาสัมพันธ์และร่วมขุดศพในภาคสนามโดยกระผม Dr.Sayomphu kiatsayomphu ประธานเครือข่ายเก็บศพไร้ญาติ และล้างป่าช้า ทั่วประเทศไทย สวัสดีครับ